ฟอร์มสุดสะเดาล่าสุดบังโมเอาอีกแล้วทำสถิติแซงหน้านะครับเชียรี่อองรียิงมากที่สุดให้กับทีมจากอังกฤษในรายการบอลยุโรปนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อยครับล่าสุดโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับปีกลิเวอร์พูลทำสถิติยิงให้ทีมจากอังกฤษในการแข่งขันระดับยุโรปมากที่สุดแซงหน้าเธียรี่อองรีนะครับตำนานหัวหอกของอาร์เซนอลนะครับอองรีสมัยอยู่กับอาร์เซนอลระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันเจ็ด เนี่ยจะบอกว่าอองรียิงทั้งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ยูฟ่าคัพรวมกัน สี่สิบสอง ประตูนะครับครองสถิติสูงสุดของนักเตะจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาอย่างยาวนานซาร่าเทียบจำนวนของอองรีมาตั้งแต่ปลายเดือนก่อนจากประตูในเกมบุชนะลาส สามหนึ่ง และเมื่อคืนที่ผ่านมาซาร่าในวัย สามสิบเอ็ด ปีครับถูกเปลี่ยนตัวลงมานาทีที่ เจ็ดสิบ แล้วยิงทดเจ็บนะครับปิดกล่องให้ลิเวอร์พูลถล่มตูลูส ห้าหนึ่ง ครับโอ้โหฟอร์มสุดซาเดานะครับผลงานที่แอนฟิลด์เมื่อคืนนี้จะไม่ซาร่าแซงหน้าเชอรี่องรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยจำนวน สี่สิบสาม ประตูหลังจากย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่ายังไงก็ตามหากนับผลงานการยิงให้ทีมจากทุกลีกแล้วซาร่ายังตามหลังคริสเตียโนโรนัลโดครับที่ทำไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประตูกับทั้ง Sporting Lisbon Manchester United Real Madrid แล้วก็ Juventus นะครับอือเป็นอะไรที่ต้องตามยาวๆเลยสำหรับบังโมซาร่าโอ้โหนั่นเลยครับก็ทำลายสถิติของเชียรี่องรีไปก่อนนะชุกแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับข่าวของบังโมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม